อืมคือน้ำลายละ
สวัสดีครับ ช่องแก้วเพื่อน show OFFICIAL นะครับ
ผัดพริกหมู
ช่อง
จะแม่นงำกันค่ะ
สวัสดีครับมามามากินข้าวกัน
มวนมวนมวนสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผัดเผ็ดหนู
ป้าตัดผมไม่พร้อม
หนูหนูผู้ใดกินหนูเป็นผู้ใดกินว่าเป็นคอมเมนต์บอกเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้นี่แต่มาหุ้ง
เตาใส่ยังเนี่ยใส่ยัง
อันนี้ที่เด็ดนั่นอันนั้นที่เด็ดนี่ตอน
ปลาร้าเออ
ตำหุ่งไส้ตำหุ่งไส้ถาด
ปลาแดกตอน
มาอ่านมากิน
ใส่ปลาแดกตอนมานั่งเร็ว
เป็นตอนเลยเนี่ยนั่น
สิเอาไว้ทางไหนล่ะมีบ่ขากล้องอะ
นี่น่ะ โอ้ยเป็นตอนเลยอ่ะ
บอเดี๋ยวเอาตังค์ไป
เอาเอาตั้งไว้หม่องพูนก็ได้นะอันละเคียงนั่นล่ะ
ขอ อุ๊ย
ไกล
พี่เก่งค่ะหยิบซ่อมให้หนูแน่อันนึง
เห็นบ่ ซูมเอา
ๆฮะ
เอามานั่งซูมเอา
ใส่ดีแล้วจ้าเสือ
ต้องแปลกกี้ก่อนมานี่
เสือฮักแพงนี่ใส่ดีแล้วจ้า
เจ้าของแน่ๆนะ
อ่ะ
ของฟรีมีในโลกโอ้ยไปซื้อน้ำให้น้องก่อนยังไม่ได้ซื้อน้ำให้น้องเลย
ไม่เป็นไรพี่ไปกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องไปก่อนมากินก่อนห้องกันนะ
น้องดีน้องดี
นั่นเดียว
เอาบ่
มากินมากิน
มากินของกัน
มานั่งมานั่งคอยคอยสิยืน
ไหลอยู่บ่
ได้อยู่
โอ้ยโอ้ย
เอาเมื่อ
ไทย
บังกล้อง
นึกว่าอะไร
คีที่จริงเนี่ยบอกระวังเด้ออย่ามันล่มเนี่ย
ซ้ำ
โทรศัพท์ไม่เด้ออ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีกล้อง เอ้ย ช่องลูกเกอร์ลำเพลินโชว์นะครับ
ผู้ใดว่า
ในรอบกี่วันไม่รู้นะครับเพราะว่า
ผู้ใดก็อย่าไปล้างมืออยู่หันอย่าไปเข้าไปล้างเด็ดขาดให้เข้าห้องน้ำล้าง
เราไม่มีเวลาเลย
น้อยน้อยหนังหนัง
เลย
อืม
น้อย
อ่า
ได้แล้ว
อ่า
มานั่งมานั่งเอาใครสินั่งนั่งเลย
ไหนแน่จะน้อยดู
มาเจ้าน่ะนั่ง
เอานั่งแม่เอาเจ้าเด
บอคอย
ไหน
บอกินหลาย
เอาหมูเจ้าแม่เอาสั่น
เพราะอยู่
นั่งนั่ง
เอามา
ในช่วงโหมดลดน้ำหนัก
ข้าวต้ม
รถบ่ได้ดอกไฟเฮ็ดแนวกินแซ่บกระดอก
บ่เรือ
ลดแล้ว
บ่กินหนูกันข้าวต้ม
อันนี้อะไรขวาหนูดิ
ผัดผัดเผ็ดหนู
ผัดเผ็ดหนู
โอ้ย
แม่เตาแม่เตามาคอมเมนต์ว่าโอ้ยยั่วครับก็เด้อมันยั่วอีกแล้วแม่เตาอะ
หุงข้าวอ่ะ เอาหุงข้าวมามากินข้าว
ใช่ไหม
ดูนะครับ
เอา
อาหาร อาหาร
อาหารมันบ้านเนี่ย
Food for House พื้นบ้าน
พอกินข้าวไปเติมหมูสับเบิดจานหนึงอ่ะ
อืมไอ้เฮ็ดมันข้าวหอมๆบ่เฮ็ดใหม่ๆนะโอ้ย
อืม
พี่จะเข้าไปดมแป๊บหนึ่ง
คันแม่ข้าวเจ้าอ่ะแซ่บกว่านี่คือพ่ออยู่บ้านเจ้าเจ้าข้าวเจ้าอ่ะ
เสียวอัน
เอาเถอะกินบ่เป็น
เอาบัตรประชาชนไปให้
ไม่ต้องมานั่ง
พี่แป๋วแปลพัสดุให้เด็กหน่อย
บขสบอก
ฟังหน่อย
รองเท้าให้เด็กหน่อย
อุ้ยของแม่ติ๋มมีหนังพร้อมนี่เห็นบ่
แม่น
อย่าลืมไปอุดหนุนแม่กันนะคะแม่ติ๋มพอจะบัตร
เอานี่ของแม่ติ๋มเหรอ
ใช่อร่อยมากพี่
แม่น
นางเฮ็ดเองอะเตี๋ย
อืมฟังมาหง
งาน
แม่ติ๋มไหน
น้ำมาเสียเอาลงขึ้นนะ
ซิมน้ำได้บ่
เฮ้ย
เลยแซ่บ
แม่ติ๋มเราเนี่ยเหรอ
จำมันๆก็ได้จำมันๆไม่ตีเมาเนี่ย
อืมนางเฮ็ดเอง
มาแม่ติ๋มพอ
เมื่อน้ำก่อนมันแดดอ่ะ
อืม
อืม
มันเป็นออกห่อน
น้ำมันก็เลยขนาด
อืม
แตกสะเสร็จเลยไหมไปเป้าแล่นของน้ำ
ทอด ทอดสมน้ำมันกระเด็นเลย ประเภททอดสมน่ะระวังเลยทอดสมสมปลาทอดกระเด็นเนาะ
มันกระเด็น
ขาหลักให้นางไว้
อืม
อืม
ตะกี้
ปลากัน
ขอยอยู่กรุงเทพ
เออเรียนอยู่กรุงเทพคือกัน
ซื้อหมูสามชั้นมาทอดกับกระทะไฟฟ้าอันสีแดง
แตกเนาะ
เออ
ๆ แตกระเบิดเต็มห้องอยู่
น้ำมันกระจายฮะ
อืม
ประเภททอดหมูระวัง
ว่าฉันสิใส่หมวกกันน็อกทอด
แม่นเลยล่ะที่ก็ยังเฮ็ดคอนเทนต์น่ะ
เอื้อยอันเอื้อยกลับบ้าน
เป็นคนที่กับปลาหมอนี่
เอื้อยกลับบ้านนั่นปีใหม่
เออ
ผ่านโคราชเลยคิดอยากกินนั่น
มันตับไปนี่แฮง
หม่ำมันหม่ำเมืองพ้นไหม
เออ
เอื้อยแม่ซื้อให้ด้วยสินะไปทอดใส่กระทะ
เอาไปแล้ว เมื่อวานแม่กินแบบแพ้เจ็บท้อง
ไปทอดใส่กระทะสีแดงระเบิดใส่ขา
หืม
เมื่อวานแม่กินแกงหมูแพ้เจ็บท้อง
หนังลอกออก
เม็ดแพง
มันไม่กินตำบักหุ่งบ่เนาะ
มันไม่กินกินหมอเนาะ
อืมเมื่อวานก่อนออกไปกลัวสิว
เป็นอย่าง
เจ็บท้องกินแล้วเจ็บท้อง
มาเบิ่งเก็บท้องมา
ท้องว่างไงแล้วกินของเผ็ดหรือเปล่า
ว่า
ตำบักหุ่งมื้อนั้นเนาะตำแบบบักเผ็ดหนึ่ง
ว่าเผ็ดเด้ว่านี่เผ็ดกว่านี้อีก
นี่แม่ลดเผ็ดลง
บ้านสุดท้ายก่อนไม่ทำตั้งแต่สี่นาที
นี่สองนาทีเหรอ
ของแซ่บก็กินเลยเนาะหากินยากก็ดอก
อืม ครับคือแบบครับฝากนะครับเอิ้นอย่างนะแหนมส้มบ่
เนี่ย
แหนมส้มของแม่ติ๋ม
อุ๊ยทั่วสีประแดกนี้
ฝากนะคะแม่ติ๋มทำขายนะคะ
นี่ครับ แซ่บ
อยากกินปลาร้าชิม
นี่เดีย
อืม
แดกซีนโอ้
แม่บ่สีกให้เด้อมื้อนี้
เบิ้งอืมมันลองจำ
อืม
ว่าเขานะ
โจ๊กข้าวเหนียว
ยกให้อ้ายแล้วเนี่ยอ้ายบ่ถึง
ปั้นข้าวเหนียว
อ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวความกินข้าวอยู่ติดเดียว
สวัสดีครับ
ก็แม่จบอะไร
ครับ ครับกินดีเด้อขวดนี้
เออ
ฮ่าฮ่า
อืม
อืม
เห็นไหม
เอาอีกบ่เขาทั้งคน
อืม
เอากระติกไปจกเอาเด้อ
กระจก
กดถึงอยู่
กินเบิดนี่แม่สิพาน้องไปเล่นวัดพันเอ้ยหยังก็คือเพิ่นว่าแม่เอี้ยสิพาน้องไปเล่นวัดบ่
ไอ้หยัง
อืมเขากินเบิดนี่เพิ่นเว้าซื่อนะ
ตัว
นี่เขาใช้ด้านนี่เขาบอก
ลอย
มันเป็นคำพังเพยมันเป็นคำให้เด็กตัวให้เด็กน้อยกินข้าวไหมลูก
ตัว
อืม
กินเบิร์ดแม่สิพาไปเที่ยวไปเลย
อืมกินบะหมี่แม่จะพาไปเที่ยวเด้อกินหมด
กินวันนี้สิพาไประยอง
อืม
อืม
บ่ไป
ไปอีหลีอันนี้
บ่ไป
อืม
นั่งเนี่ยเพราะว่าแทนที่สิเอาโต๊ะออกนั่งจุ่มกันเลย
บอ เขาจะไปแล้ว นั่งรถ
มันก็เหมือนไก่เนาะเครื่องในมันก็ใหญ่อยู่นะ
VIP เนาะ แม่ง
มันแซ่บจริงๆอ่ะ
เคยกินแบบ
จริง
เคยกินแบบปิ้งแห้งๆ
เครื่องมันถึง
ปิ้งอะอร่อย
คิดสิ
ตอนที่ไปอะไรนะ ไปสุพรรณน่ะ แล้วเขามันมาขายขางทาง นกหนูงูเห่าเงี้ยน่ะนะ
ว่าจะปิ้งย่านย่านบ่ยิ้มกัน
กินมันได้หน่อยเนาะ
แต่แพ้ก็บอกพี่สองคนก็เบิด
อืม แม่น
ปิ้งอันตัวหนึงแม่ไอ้
ตัวบักใหญ่นึงแหม
ญาติกันกินอ่ะนอกจากเอ้ย
แต่ใน TikTok มีขายนะ หนูที่เขาซีนถุงไว้
อืมมันเป็นหนูเลี้ยง
มันมาแสบว่ะ
อืม
มันคือหนูน้ำปลาเขาเด้
อืม หนูเลี้ยงบ่แซ่บ
อันนี้หนูกินเข่าวเด้นี่
เอา
หนูเลี้ยงเขาบ่ได้กินนี่เด้อเขากินหัวอาหารเด้อ
บ่
แม่ว่าผิดสิ
มันเป็นรูน้ำทอ
หนูเขาเลี้ยงในตัวน่ะมันจะมันมันแบบมันเกินน่ะลูกมันบ่แม่นมันบ่คือหนูมันธรรมชาติ
เขาต้องเอา
อยู่บ้านอยู่บ้านเขาแม่นสิหลายเนาะ
ต้องเอายังมันออก
นี่อยู่นี่ก็หลายนี่คันว่าคัน
สีกประแดกให้แน่
คันไปสั่นตองเอาเองจังได้หลาย
พ่อจิกประแดกให้แน่
สีมือพออาบน้
ไอ้เกมสีประแดกให้แน่
เธอรู้ไหมหนู
ำได้อาบน้ำแล้วค่ะ
ไอ้ลูกจิกประแดกให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเติมมาท่านอาบน้ำบ่เดี๋ยวสีกให้แน่ให้หมูแน่
เธอรู้ไหมหนูหนูอะไรอ้วนหนูนะ
หนูแม่บ้านนะ พี่แม่
ตัวใหญ่มาก
นู่นนี่อ้วนค่ะ
หนูแมน
แต่ว่าเป็นตะคริว
อุ้ยหวานมะกอกจะใครเอามาหลายกว่านี่อยู่มาสามหน่วยหนึง
ไม่ใช่แม่
มา ถ้ามีคนฉีก
อืมเอามาจากบ้านเขาไง
หนูจะฉีกเอง
เอ้าเมื่อไรกับตามใส่ประกอบ
เออใส่ประกอบกับบักสังอันนี้กับ
มือเข้ามาห่อ
อุ๊ยจูมันจะเลือ
ประกอบกับบักสัง
ใส่บักกอกแล้วก็ใส่บักสังหอมเนี่ยมันหอม
ได้ปะเนี่ย อ้าย
ลงเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวขอลงฮะ
แม่
อืมนั่นอืมสี
อีหยัง
กินมันตรงไหน
ปลาแดก
กินอย่างมัน
กินทุกตรง
มันมันมีเค็มๆ
มันก็เด็นเส้นหาอ้ายเด้อหือ
ติดอยู่หน้าผากฉันด้วยค่ะ
เออ
สีกไปสีกมาติดอยู่หน้า
เนี่ย
อ่ะแม่ให้เว้ยเลย
ผากฉัน
อืมเห็นไหมอืม
ถ้าคนที่ถามว่ากินตรงไหนกินให้ดูค่ะ
ข้าวเหนียว
เอากินมาเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวปูเนี่ยตัวบ้านนี่ข้าวเหนียว
เออ
อันนี้ครบแล้วค่ะ
อืม
ทาไปเลยพี่
ไปตัดเราดิ
อืม
ลงไปเลย
อืมอยากเลย
ลงไปเลย
ก็สิโหลดแล้วเนาะ
อย่าโหลดอยู่นี่
อืม
ไป
อร่อย
ไปเติมถามไปโหลดฟังคุณ
ข่อยท่าอยู่นี่แล้วแต่ว่าข่อยข่อยข้ามถนนสี่เลนไปโหลดอยู่ฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นคือเต็มเปี้ยเลยอยู่นี่สองขีด
อ๋อ
แป๊บเดียวไหม
แค่
บ่ถึงนาทีเดียวปล่อย
อ๋อเป็นจุดสามคนยังเอาอีกแล้วอะไรแล้ว
อยู่บนห้องก็ว่ามีสัญญาณ
เนื้อของก็บ่มี
บอบอมี
แต่ลงมาข้างล่างเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดินทางเข้าไปพบกันอีกคลิปหนึ่งไปเจอกันที่ระยองนะคะ
เออเนี่ย
วันนี้ขอกำลังใจด้วยนะคะ
ของหนูมันอาจจะไกลนะเพอมันไม่คาต่างกล้อง
บ๊ายบายค่ะ
แต่กับเบิ้งไฮโรดครับ
บายบายพ่อมารับแพงค่ะโอ้ยอันนี้เหลือ
น้องสาวปิดคลิปแล้วนะคะบ๊ายบ
ลงให้หน่อย
เลย
ายพ่อพ่อแม่แม่.